สวัสดีค่ะทุกคนยินดีต้อนรับเข้าสู่ SuchiRa หกสามสี่ Tarot นะคะสำหรับวันนี้จะเป็นคลิปขออภัยในเสียงน้องนกนะ ถ้าได้ยินนะ อันนี้เอาไปไว้ไกลที่สุดแล้วนะคะ ก็วันนี้คลิป random นะคะ เราจะมาเปิดกันว่าเออตอนนี้นะคะเขาเป็นยังไงบ้าง แล้วก็ next action ของเขาเนี่ยเขาจะทำอะไรไหมในความสัมพันธ์นี้ หรือว่าเราควรจะต้องรอยังไง หรือถ้าเราไม่รอเนี่ยเราควรจะทำยังไงนะคะอ่ะเริ่มกันเลยนะคะ ขออนุญาตเปิดไพ่ค่ะ เปิดเป็นไพ่ cosmic ก่อนนะว่าคำใบ้ในความสัมพันธ์นี้คืออะไรนะคะทำไมเราถึงจะต้อง โอ้โห เกิด ไพ่ขึ้นมาก็ move on เลยนะ บอกให้ move on นะจ๊ะ เออ ไพ่บอกว่า move on เด้อ หรือว่าเขานะคะ มีการ move on ออกจากบางสิ่งบางอย่าง หรือ move on ออกจากความสับสนในชีวิตนะคะ เพราะว่าก่อนหน้านี้เนี่ยเคยหลงว่าตัวเองเนี่ยเป็นแบบนี้ดีแล้วนะคะทำแบบนี้ถูกต้องแล้ว ฉันอยู่บนแกนกลางของโลก ทุกคนต้องหมุนรอบตัวฉันอะไรประมาณนั้นหรือเปล่าก็ไม่รู้นะคะ คุณอาจจะดีลอยู่กับคนหลงตัวเองก็ได้นะอ่ะแล้วคราวนี้มันทำให้คุณนะคะ ไปต่อเขาไม่ได้ แต่ว่าก็ยังตัดใจไม่ได้อย่างนี้หรือเปล่านะคะ เหมือนเขาอ่ะเป็นคนที่ไม่ค่อยมั่นใจในตัวเองนะ เป็นคนที่ไม่รู้แน่ชัดด้วยซ้ำว่าตัวเองต้องการอะไร จริงๆแล้วไพ่ใบนี้คือ sexuality someone is still figuring themselves นะคะ คือเขากำลังพิจารณาตัวตนของตัวเอง บางคนสับสนในเพศนะคะ สับสนในตัวตนว่าตัวเองเป็นใครทำอะไรมาอยู่อะไรนะตรงนี้อะไรอย่างเงี้ยเออจากที่ความเชื่อที่เคยเชื่อมาก่อนหน้านี้เนี่ย เชื่อว่าตัวเองทำถูกมาตลอดเนี่ย พอมาเจอคุณหรือมาเจอความสัมพันธ์นี้ด้วยกันเนี่ย อาจจะไม่ใช่อย่างที่เป็นนะคะ ก็เลยมีการ move on ออกจากความเป็นคนเดิมแล้ว move on ไปสู่จุดใหม่หรือเปล่านะคะ หรือว่าเพราะเขาเป็นแบบนี้หรือเปล่ามันเลยทำให้คุณ move on ออกจากความสัมพันธ์นี้ไปแล้วนะคะอ่ะคราวนี้เรามาดูกันพลังงานคุณพลังงานเขาว่าตรงไหมนะคะ ถ้าตรงก็ดูต่อถ้าไม่ตรงก็ลองดูคลิปอื่นๆนะคะ หรือถ้าไม่ได้สนใจว่าพลังงานหรืออะไรยังไงนะคะ ก็ไม่เป็นไรดูได้นะคะ ตามสบายเลยอะส่วนการโพสต์ใต้คอมเมนต์นะคะ ให้เกียรติกันนิดนึงนะคะ ถ้าเราไม่ได้รู้จักกันไม่ได้เป็นเพื่อนกัน ไม่ได้เป็นอะไรกัน ไม่ต้องมาแนะนำ <laughs> อะไรทั้งนั้นนะคะ ไม่ต้องการนะคะไพ่เพราะว่าไพ่นี้คลิปนี้เรามาให้คำแนะนำคนอื่น เพราะฉะนั้นเราไม่ได้ต้องการคำแนะนำตอบกลับคืนนะคะ เพราะฉะนั้นคุณรับไปก็ได้ไม่รับก็ได้นะคะอืมส่วนใครที่อยากระบายนะคะ ใต้คอมเมนต์ระบายได้เลยนะ เกี่ยวกับความรักของคุณ ความรู้สึกของคุณนะคะ เต็มที่เลยที่มันไม่เกี่ยวกับหมอดูนะคะ หมอดูไม่ไม่สนใจนะคะ แล้วแต่คุณเลยนะคะ เออ ระบายได้เต็มที่นะคะ อ่ะ มาดูกันเลย พลังงานของเขาเป็นยังไงกันบ้างนะคะ พลังงานของเขาเป็นยังไงกันบ้าง พลังงานของเขาเป็นยังไงกันบ้าง โอ้ Five of Swords ค่ะทุกคน คนคนนี้อาจจะเป็นราศีธาตุลมได้นะ ถามว่าเขาเครียดไหมเครียดนะ เครียดในเรื่องของชีวิตปัจจุบัน ความเป็นตัวตนของเขานี่แหละ หรือว่าเขาเหมือนเดินทางมาครึ่งทางแล้วคิดว่าตัวเองอยู่ตรงนี้นะคะ ถูกต้องตลอดทำดีมาตลอดทำใช่มาตลอด เหตุผลที่ให้ตัวเองเนี่ยถูกต้อง แต่พอมาถึงจุดที่มาเจอคุณหรือว่าได้รู้จักกับคุณ หรือจุดที่คุณ move on ไปจากชีวิตเขาเนี่ย มันทำให้เขาตื่นรู้บางอย่างนะคะ เกิดเป็น the judgment ขึ้นด้วยการกระทำของคุณ แล้วก็มีผลจากการกระทำของเขาในอดีตนะคะ ตอนนี้หรอกำลังนึกกำลังคิดทบทวน แต่ออกแนวปวดหัวนิดนึง เป็นการทบทวนแบบ เฮ้ยทำอะไรลงไปวะ อะไรอย่างเงี้ยประมาณนั้นนะคะ เป็นอะไรที่แบบไม่น่าทำแบบนี้เลยอะไรอย่างเงี้ยเนี่ย เพราะเหมือนเขามาเจอ เหมือนเดินทางมาครึ่งชีวิตแล้วเพิ่งจะมารู้ความจริงว่าอ๋อเป็นเขาทำกันแบบนี้หรออะไรแบบเนี้ยค่ะ เออเพิ่งจะเห็นว่า เออโลกภายนอกมันเป็นแบบนี้นี่เองเนาะเออ คุณกับเขาเนี่ยอาจจะเป็นคนที่ต่างกันมากๆอย่างนี้ก็ได้นะคะ ต่างชาติต่างศาสนาอย่างนี้ก็ได้แล้วมาเจอกัน มันก็เลยทำให้เขาแบบ โอ้อะไรแบบนี้ก็มีอยู่ในโลกด้วยหรออะไรประมาณนั้นนะคะ คนแบบนี้ก็มีด้วยหรออะไรอย่างนี้เนาะเขาเป็นใครได้บ้างนะคะ เป็นธาตุลมอย่างที่บอกนะคะ แล้วก็ธาตุไฟนะ The Judgment เนี่ยธาตุลมราศีตุลนะคะ ดูคุณซิคุณมาพลังงานธาตุไฟเลยนะ คุณเป็นคนธาตุไฟนะคะเอ่อธาตุไฟธนูได้นะคะ เมษธนูธาตุดินได้ อืม ดูพลังงานของคุณอีกซิว่าเป็นยังไง พลังงานของคุณ move on นะก็แต่ว่าคำว่า move on ตรงนี้น่าจะเป็นคุณที่ move on ออกจากเขาหันเดินหันหลังให้กับความสัมพันธ์นี้นะคะ เพราะว่าคุณพยายามช่วยเขามาตลอดนะคะ คุณให้คำแนะนำให้แล้วให้อีกให้แบบสุดทางของคุณแล้วแหละ จนคุณแบบโอเค ฉันไม่ไหวแล้วฉันไปดีกว่า ในเมื่อเขาไม่เชื่อไม่รับฟังไม่สนใจ ฉันก็ขอไปข้างหน้ากับชีวิตของฉันนะคะ ด้วยการปลดปล่อยตัวเอง การปลดปล่อยตรงนี้ ความหมายก็คือไปตามสิ่งที่ตัวเองคิด สิ่งที่ตัวเองตั้งใจเอาไว้นะคะ ไปตามความ เอ่อเขาเรียกอะไรนะ instinct นี้ก็ได้เนาะ แต่จริงๆแล้วการเนี่ยมันเป็นเรื่องของความคิดมากกว่านะคะ เป็นเรื่องของ mindset อะไรอย่างเงี้ยไปตามชีวิตของคุณอะคุณใช้ชีวิตในแบบที่คุณต้องการประมาณนั้นนะคะ ก่อนหน้านี้คุณอาจจะเคยแบบ half half กับเขานะ พยายามที่จะ blend ให้เข้ากันนะคะ พยายามที่จะรักษาสมดุลให้แบบปรับตัวอะไรอย่างเงี้ย แต่แต่พอเขาแบบไม่ยอมเนี่ย คุณก็เลยรู้สึกว่างั้นคุณไปข้างหน้ากับชีวิตของคุณดีกว่านะคะ เป็น Knight of Wands ขี่ม้าเลยนะคะ ถือขึ้นมาได้ก็ไปเลยจ้าไปกับชีวิตของฉันนะ ไปใช้ชีวิตแบบโสดๆนะคะ Nine of Pentacles ไปใช้ชีวิตในแบบที่คุณต้องการนะเออแล้วคุณก็ใช้ชีวิตได้ดีด้วย มันเลยทำให้เขาแบบเฮ้ยเครียดนะคะ เขาเลยรู้สึกว่า เอ้ยไอสิ่งที่เขาเป็นหรือสิ่งที่เขาเชื่อมาตลอดเนี่ยอาจจะไม่ใช่ก็ได้เนาะ เพราะการที่คุณคุณเหมือนแสดงให้เขาเห็นนะว่า การไปใช้ชีวิตของคุณในแบบที่คุณเคยบอกเขาเนี่ย เฮ้ยมันดีอย่างนี้เว้ยอะไรอย่างนี้นะคะมันเลยทำให้เขาอ้าวที่แท้ก็เป็นแบบนี้หรออะไรประมาณนั้นนะคะอ่ะคราวนี้เรามาดูกันดีกว่าว่าเขาเนี่ยรู้สึกกับคุณยังไงในตอนนี้นะคะเขารู้สึกกับคุณยังไงในตอนนี้อืมเขาลังเลใจนะ แต่เขาก็ยังอยากอยู่ในชีวิตคุณนะคะข้างหนึ่งขาข้างหนึ่งก็ยังอยากอยู่ในโลกของตัวเองต่อไปเนาะโลกที่เขาสร้างขึ้นมาหรือกรอบที่เขาตีขึ้นมาหรืออะไรต่างๆนานาที่มันครอบเขาไว้นะคะเช่นว่าเขาเป็นคนศาสนาอื่นเขาเป็นคนเชื้อชาติอื่นนะคะพ่อแม่หรือการเติบโตสังคมของเขาบอกให้ทำแบบนี้หนึ่งสองสามสี่แต่พอมาเจอคุณเนี่ยเฮ้ยมันมันเปิดโลกแต่เขาก็รู้สึกว่าเฮ้ยเนี่ยเป็นสิ่งที่เขาเคยร้องขอหรือพยายามหาหรือเขารู้สึก ว่าเขาอยากได้แบบนี้มาตั้งนานแล้วแต่เขาไม่สามารถทำได้ในในในสิ่งที่เขาเป็นหรือว่าสังคมที่เขาอยู่หรือการเติบโตของเขามันมันไม่สามารถเป็นแบบนั้นได้มันเลยทำให้เขาเหมือน between world อะขาข้างหนึ่งอยู่อีกโลกใบหนึ่งขาข้างหนึ่งอยู่อีกโลกใบหนึ่งนะคะอืม เหมือนกับแบบลังเลว่าจะตามคุณไปหรือจะใช้ชีวิตแบบที่เขาเป็นอย่างนี้ต่อไปดีนะนะคะ The Magician เขาพยายามที่จะ อืมดึงดูดนะคะ กระต่ายมองว่าเขามีแนวโน้มว่าเขาจะอยู่เหมือนเดิมแต่เขาอยากดึงดูดให้คุณอะไปอยู่ในโลกของเขา ดึงดูดให้คุณกลับมาอย่างนี้ก็ได้หรือว่า อยากให้คุณเป็นคน take take action อะไรบางอย่างนะคะหรือดึงดูด ให้ความสัมพันธ์นี้เนี่ย มันเป็นไปอย่างที่เขาแบบไม่ต้องทำอะไรเป็นไปอย่างที่เขาแบบ ต้องการอะเออแต่ความจริงก็คือความจริงเนาะโชคชะตาแต่ละคนไม่เหมือนกันนะคะเพราะฉะนั้นเนี่ยเขาไม่สามารถควบคุมโชคชะตาของคุณได้ต่อให้เขาเก่งแค่ไหนฉลาดแค่ไหนนะคะมีไหวพริบดีแค่ไหนเป็น The Magician มาเลยเนี่ย ก็เอาชนะโชคชะตาของคุณไม่ได้เพราะคุณเองก็มีโชคชะตาของคุณเขามีโชคชะตาของเขาเรื่องในวันนี้เนี่ยมันเกิดขึ้นเพราะโชคชะตาถ้าถามว่าเขารู้สึกยังไงกับคุณความรู้สึกของเขาคือเขาไม่แน่ใจ ว่าเขาจะเอาชนะโชคชะตาของตัวเองแล้วก็เอาชนะโชคชะตาของคุณได้ไหมนะคะเพราะดูเรื่องนี้แล้วมันจะค่อนข้างเป็นอะไรที่แบบ spiritual เนาะเป็นเรื่องของจิตวิญญาณเป็นเรื่องของ เอ่อโชคชะตาอะไรอย่างเงี้ยมันไม่ใช่แค่ว่าตัวเขาจะมั่นใจว่าเป็นแบบนี้แล้วมันจะเกิดขึ้นได้ต่อให้เขา manifest แค่ไหนมันก็ไม่สามารถที่จะกลับไปเป็นทางที่เขาต้องการได้นะคะเขาก็เลยมองเห็นอีกโลกอีกด้านหนึ่งคือเรื่องของโชคชะตาคนคนนี้อาจจะไม่เชื่อในเรื่องราวของโชคลางโชคชะตาอย่างนี้ก็ได้นะคะแต่เขาเป็นคนที่อาจจะเชื่อในเรื่องของฟิสิกส์เคมีชีวะอะไรอย่างเงี้ยเออเป็นคนที่ออกแนววิทยาศาสตร์อย่างนี้ก็ได้เออแต่พอมาเจอคุณเนี่ยคุณอาจจะไม่ได้ใช้เรื่องตรรกะเหล่านี้นำทางแต่คุณใช้หัวใจนำทางเดินทางไปตามที่ชีวิตมอบให้แบบนั้นก็ได้นะคะคุณไม่ต่อต้านชีวิตคุณไม่สู้ชีวิตนะคะไม่ใช่ว่าไม่สู้ชีวิตนะหมายถึงว่าถ้าชีวิตเป็นแบบนี้คือคุณปล่อยปล่อยจอยอ่ะอืมปล่อยไปตามธรรมชาตินะคะอืม ซึ่งมันไม่เหมือนกับเขาเขาพยายามที่จะต่อต้านเพื่อที่จะให้อยู่ในกรอบในสิ่งที่เขาต้องการแบบนี้เสมอนะเออ เนี่ยแหละความความแตกต่างระหว่างคุณกับเขานะคะคนนึงใช้หัวใจนำทางคนนึงใช้ หลักการนำทาง เออ มันก็ดีทั้งคู่นะ แต่ว่าถ้าอะไรที่มันมากเกินไป ทุกคนคะ มันก็จะ มันก็จะเป๋ไปนั่นแหละ ออกนอก ออกนอกลู่นอกทางได้เช่นกันนะคะ อย่างเช่น สมมุติว่าคุณเป็นคนที่เอาใจนำทางก็จริงเงี้ย คุณทำงานเงี้ย เพิ่งทำงานได้หกเดือน แต่รู้สึกว่า ไม่ชอบเลยอะไรอย่างเงี้ย ทั้งที่งานนี้จริงๆสามารถที่จะทำให้คุณน่ะเติบโตไปในหน้าที่อนาคตการงานได้ดี คุณไปเจอคนที่ไม่ชอบ เจอ เจอหัวหน้าที่ไม่ชอบเงี้ย คุณก็อาจจะพลาดโอกาสได้นะคะ อย่างเช่นว่าไม่เอาแล้วใจใช้ใจนำทางไง ใจบอกว่าไม่อยู่ก็ไม่อยู่อะไรอย่างเงี้ย แต่มันก็ทำให้คุณพลาดโอกาสถูกไหม ส่วนตัวเขาเนี่ยใช้เหตุผลนำทาง แต่ไม่ได้ใช้ใจ ใช้แต่เหตุผลคิดแต่หลักการคิดถึงแต่สิ่งที่จะ แบบคิดว่าเออหนึ่งสองสามสี่แล้วมันดีอะไรเงี้ย แต่ใจตัวเองเนี่ยไม่ชอบเลยอะไรเงี้ย เขาก็อาจจะต้องนั่งทำในสิ่งที่เขาไม่ได้ชอบทั้งชีวิตเนี้ยก็ได้นะคะ มันก็จะขาดสมดุลไปในแต่ละบุคคล เพราะฉะนั้นจริงๆแล้วคุณกับเขาก็แต่มองว่าถ้ามาอยู่ด้วยกันนะ ด้วยความสันตินะ ก็แต่ว่าจะเป็นคู่ที่ perfect มาก เพราะคนนึงก็จะคอยเตือนอีกคนนึง คนนึงก็คอยรั้งอีกคนนึงไว้อะไรอย่างเงี้ยค่ะ เออไม่ให้เอาแบบมันมากเกินไปนะคะ แต่ว่าก็ไม่รู้ว่าโชคชะตาของคุณกับเขาเนี่ย มันจะ มาบรรจบกันหรือเปล่าเนาะ เออ อันนี้ก็แล้วแต่จริงๆนะคะ อ่ะ มาดูกันสิว่า แล้วอีกสิ่งหนึ่งอ่ะ เขา เขามองหรือเขารู้สึกกับคุณ คือเขารู้สึกว่าคุณเป็นคนที่โชคดี ไม่ว่าคุณจะตัดสินใจอะไรก็ช่างนะคะ เขาคิด เขาคิดด้วยเหตุผลของเขา เขาจะคิดว่าคุณไปไม่รอดหรอกเงี้ย แต่คุณกลับทำมันได้รอดเฉยอะไรอย่างเงี้ย เออ เนี่ยเขาก็เลยมองว่าคุณน่ะโชคดีนะคะ คุณเกิดมาพร้อมกับความโชคดีอะไรเงี้ย คุณก็เลยใช้หัวใจนำทาง อ่ะ คราวนี้มาดูกันว่าตอนนี้เขามองว่าคุณเป็นยังไงบ้างคะ ตอนนี้เขามองว่าคุณเป็นยังไงบ้าง เอาจริงนะ เขามอง เขา เขาอ่านคุณไม่ออก อ่านเกมคุณไม่ออก เพราะด้วยความที่คุณเป็นคนที่หัวใจนำทางเนี่ย มันก็ไม่มีความเบ็ดเสร็จในทฤษฎีนั้นๆ คุณก็จะไป วันนี้คุณรู้สึกแบบนี้ คุณก็จะทำแบบนี้ คุณรู้สึกอยากจะทำอันนี้ คุณอยากจะไป คุณอยากจะมา คุณก็จะไปจะทำ ซึ่งคนอย่างเขาที่ต้องใช้หลักการเนี่ย มันจะไม่ทันคุณอยู่แล้ว <laughs> เขาเลยแบบอยากจะบอกว่าเขาการที่เขามองคุณเนี่ย คือเขามองคุณไม่ออกจริงๆว่าคุณเป็นคนยังไงกันแน่นะคะ มองไม่เห็นอนาคตว่าคุณจะทำอะไร เออ เขา เขาเดินตามเกมคุณไม่ทัน ทั้งที่เขาก็เป็นคนฉลาดนะ แต่ฉลาดด้วยหลักการนะคะ อืม เนี่ย เขาก็ยังนั่งใช้หลักการของเขานั่นแหละ แต่ใช้ไปใช้มาใช้ทั้งวันก็ไม่เกิดผลอะไรนะคะ ช่วยอะไรไม่ได้จริงๆ ในบางครั้งบางคราเนี่ย ช่วงที่คุณกับเขา คบหากัน เขาใช้เวลาในการพิจารณาวิเคราะห์คุณ แล้วก็วิเคราะห์ในความสัมพันธ์เนี่ย ค่อนข้างนาน จน บางทีเนี่ย คุณเดินหนีออกไปจากชีวิตเขาแล้ว คุณไม่ได้อยู่ตรงนั้นแล้ว คุณหายไปแล้วอ่ะ เขาค่อยมารู้ตัวอีกทีว่า อ้าว คุณจะทำแบบนี้เหรอ เขาไม่เคยคิดมาก่อนเงี้ยค่ะ เออ ในบางคนแต่กระต่ายรู้สึกว่าเขาจะพูดว่า คุณอ่ะ พร้อมที่จะไปอยู่เสมอเนาะ อะไรแบบเนี้ย เนี่ยนี่คือสิ่งที่กระต่ายได้ยินในคำพูดของเขานะคะ อ่ะดูซิว่าเขา มองคุณยังไงในการที่มีความสัมพันธ์กับคุณ เขาเขามองว่าคุณนำพาอะไรเข้ามาในความสัมพันธ์นี้บ้างคะเขามองว่าคุณ นำพาอะไร คุณนำพาความจอย ความเป็นอิสระ ความพออกพอใจมากๆ เข้ามาในความสัมพันธ์นี้นะคะ โดยเฉพาะกับเขาเนี่ยที่เห็นคุณเนี่ยเหมือนเป็นการเปิดโลกใบใหม่ เป็นการ move on ออกจากสิ่งเก่าๆที่เคยรับรู้หรือว่าสิ่งที่เขาเคยอยู่ แล้วมาเจอคุณเนี่ยมันเป็นอะไรที่ว้าวมากๆนะคะ เขามองว่าเขามองคุณดีมากเนี่ย คุณกับเขาต่างชาติต่างศาสนาจริงๆนะ เป็นไพ่ The World นะคะ เป็นการเจอกันด้วย อีกมิติหนึ่งอะไรอย่างเงี้ย เออ มัน มันทำให้เขารู้สึกว่า คุณว้าวมาก คุณเป็นคนที่ว้าวมากที่เข้ามาอยู่ในความสัมพันธ์กับเขานะคะ ถ้าคุณเป็นคนไทยด้วยกันอย่างเงี้ย อีกคนนึงอ่ะอาจจะไปใช้ชีวิตต่างประเทศนะคะ ไปเอาวัฒนธรรมไปเอาแนวความคิดอะไรต่างๆเข้ามา แล้วอีกคนน่ะที่แบบอยู่โตโตอยู่กับบ้านเป็นแบบข้าราชการแบบไทยจ๋าเลยอะไรอย่างเงี้ย แบบเดินดำเนินตามชีวิตแบบคนไทยแบบไทยแบบไทยโบราณอะไรอย่างเงี้ย เออ แล้วมันมาเจอกันมันก็เลยมีอาการแบบคอนทราสต์กัน ความคิดการกระทำอะไรอย่างเงี้ย ก็อาจจะดูแตกต่างกันออกไปนะคะ แต่ว่าโดยรวมแล้วเนี่ย พออยู่ด้วยกันอ่ะ คุณกับเขารู้สึกจอยมากๆในความสัมพันธ์นี้ แล้วมันเกิดความรู้สึกเกิดขึ้น คุณทำให้คนคนนี้นะคะ ที่หลงรักแต่ตัวเองเนี่ย รู้จักคำว่ารักจริงๆ อืม เขามีความรู้สึกกับคุณ คุณสามารถ คุณเป็นคนที่เข้าใกล้หัวใจเขาที่สุดแล้ว เห็นไหม เห็นถ้วยนี้ไหม อยู่ใกล้ ใกล้หัวใจนะ ถ้วยแห่งความรู้สึกเนี่ยนะคะ ที่เขามีกับคุณเนี่ย อยู่ใกล้ใจเขาที่สุดแล้ว เปิดโลกใหม่เขาได้ ทำให้เขาจอยมากๆในความสัมพันธ์ที่มีอยู่กับคุณนะคะ อ่ะ อวยมาเยอะ คราวนี้มาดูกันซิว่าอะไรนะคะ ที่เขาไม่ชอบในความสัมพันธ์นี้กับคุณ อะไรที่เขาไม่ชอบในความสัมพันธ์นี้กับคุณ อันนี้คือสิ่งที่เขาชอบนะ อะไรที่เขาไม่ชอบในความสัมพันธ์นี้กับคุณ เขาไม่ชอบที่คุณดูเจ้าชู้ คุณดูแบบ อ่อย คุณดูหวานเสน่ห์ คุณดูมี คุณ คุณดูเจ้าชู้อ่ะ คุณดูไม่คอมมิต มันทำให้เขาจับต้องได้ยาก เขาอ่านใจคุณไม่ออกแล้ว คุณยังทำตัวที่แบบเหมือนจับไม่ได้อีกอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ด้วยพลังงานของ Queen of Wands เนาะ Queen of Wands อะราศีธนูอีกแล้ว คุณอาจจะเป็นชาวราศีธนูลัคนาธนูนะคะ ที่เข้ามาดูคลิปนี้เนาะ ตัวคุณอะเป็นคนที่อิสระ คือคุณไม่ได้เป็นคนเจ้าชู้หรอก แต่คุณด้วยความที่นิสัยบุคลิกของคุณเป็นแบบนี้ มันเลยทำให้มีคนเข้าหาคุณเยอะ ถามว่าคุณคุยกับทุกคนไหม คุณไม่ได้คุยกับทุกคน แล้วก็เหมือนคุณก็ไม่ได้เปิดให้ทุกคนเข้ามาอยู่ในชีวิต อันนี้คือสิ่งที่เขาไม่ชอบ ไม่ชอบที่บางครั้งคุณก็ไม่ได้เปิดเผย คุณคุณแสดงออกเหมือนคุณเป็นคนเปิดเผย แต่ลึกๆแล้วเนี่ย คุณมีปัญหาอะไรคุณไม่ค่อยบอกเขา คุณมีความทุกข์อะไรคุณไม่ค่อยสารภาพ คุณไม่ชอบอะไรคุณไม่ค่อยบอก เพราะคุณอาจจะเป็นคนที่รักษาน้ำใจ หรือคุณเป็นคนที่ชอบแก้ปัญหาได้ด้วยตัวเอง แล้วมันทำให้เขาอ่านคุณไม่ออกในอีกด้านหนึ่งอะค่ะ เออเขาเห็นแค่มุมที่แบบว่า คุณดูสนุกสนานคุณจอย อืม เหมือนเขาอยากจะช่วยเหลือคุณในบางด้านเหมือนกันอะไรอย่างเงี้ย เออ แต่ว่าคุณเองไม่ได้เปิดโอกาสให้เขาได้ช่วยนะคะ คุณจัดการแก้ไขปัญหาของตัวเองได้หมดเลยเนี่ยเห็นไหม พอพูดถึงความ stable พูดถึงความมั่นคงในความรู้สึกอะไรอย่างเงี้ย คุณรู้สึกมาก คุณรู้สึกแบบ คุณเป็นคนที่นิ่งมาก ไม่แสดงออกในเรื่องของความรู้สึก เช่น ความรู้สึกเสียใจ ความรู้สึกไม่พอใจอะไรเงี้ย คุณจะไม่แสดงออกเลย มันเลยทำให้เขาไม่รู้ว่าแบบไหนที่คุณชอบหรือแบบไหนที่คุณไม่ชอบนะคะ อันนี้คือสิ่งที่เขาไม่ชอบคือ การที่คุณอะแต่งตัวดี อืม คุณอาจจะโพสต์รูปใน แล้วคุณก็จะชอบป่าวประกาศว่าตัวเองเป็นคนโสดแบบนี้ก็ได้นะคะ เออ อันนี้คือสิ่งที่เขาอาจจะไม่ชอบนะ อืม แล้วก็เป็นคนใช้ตังค์เยอะ ใช้ตังค์เก่งไปกับบุคลิกภาพของคุณ เออ อันนี้ไม่ผิดนะ แต่มันเป็นสิ่งที่เขาแค่รู้สึกว่าเขาไม่ชอบนะคะ อ่ะ มาดูกันว่าเขานะคะ มีแนวโน้มที่จะ take action หรือติดต่อสื่อสารไหม เขาจะติดต่อสื่อสารคุณมาไหมคะ โอ้ Two of Cups อ่ะ ในกรณีหนึ่งเขานะคะ มีคู่ของเขาอยู่แล้วนะ ตอนนี้เขาไปคบคนอื่นแล้วอย่างนี้ก็ได้นะคะ เออเนี่ยมันเลยทำให้เขานะคะ รู้สึกว่าเขาอกหักอ่ะ เขาอกหักกับตัวเองอ่ะ เขาอกหักจากคุณทั้งที่เขาไปเลือกคนอื่นแล้วอ่ะ เออ เขาได้ทำ เขาทำได้แค่รักคุณอยู่ไกลๆ เพราะเขาต้องรับผิดชอบความสัมพันธ์ที่เขาไปเลือกด้วย อาจจะมีช่วงที่เป็นระยะห่าง คุณอาจจะเป็นคนที่มาก่อนก็ได้นะคะ ใครมาก่อนก็ได้ไม่รู้ แต่ความสัมพันธ์มันอาจจะดูไม่ชัดเจนในตอนที่คุณกับเขาคบหากัน อย่างที่บอกเขาเป็นคนที่หลงตัวเอง เพราะฉะนั้นเนี่ยเขาเปิด option แน่นอนตอนที่เขาคบกับคุณ คุณเลยมองเห็นว่าเขาไม่ชัดเจน คุณอาจจะเดินหนีออกมา คุณอาจจะเป็นคนที่มาก่อนคนที่เขาเลือกก็ได้นะคะ ก็แต่ไม่ได้จัดไม่ได้บอกนะว่าใครเป็นชู้กับใครไม่ต้องมาโพสต์นะคะว่า การเป็นชู้แบบนั่นนี่นู่นอันนั้นมันเรื่องของคุณ อันนี้มันเรื่องของเขาเข้าใจไหมเออแต่ถ้าเป็นเรื่องของคุณก็อีกเรื่องนึงนะคะ ไม่ต้องมาคอมเมนต์ว่าดีไม่ดีอะไรยังไงนะคะ แต่อันนี้คือในณจุดเนี้ยมองดูแล้วเนี่ยความสัมพันธ์ตอนที่ยังไม่ได้เลือกกันอะมันเป็นความสัมพันธ์ที่แบบว่าต่างคนก็ต่างเปิด option ตัวเขาเปิด option ตัวคุณเปิด option แต่ท้ายที่สุดแล้วเขาอาจจะไม่ได้เลือกคุณหรือท้ายที่สุดคุณอาจจะเป็นคนที่เดินหนีออกมาก็ได้ อันนี้ให้ไปเอา adapt เอานะคะ แต่ดูแล้วเนี่ยความสัมพันธ์ณตอนนี้ที่เขายัง take action ไม่ได้หรือว่าสื่อสารกับคุณไม่ได้ เพราะว่าเขาอกหักจากการที่เขาเลือกผิด เพราะเขาไปเลือกคนที่เขารู้สึกว่ามันใช่กว่า คนที่เข้ากันได้ง่ายกว่า คนใกล้กว่าอะไรแบบเนี้ยเออเพราะมันมีพลังงานของความเป็นอะไรที่มันคล้ายๆกันอยู่ อย่างเช่นว่าเขาศาสนาเดียวกันเชื้อชาติเดียวกันอย่างเงี้ยค่ะเออทำงานที่เดียวกันญาติพี่น้องหรือว่าเอ่อฐานะทางสังคมเหมือนกัน เขาก็เลยไปเลือก แต่พอเลือกแล้วเนี่ยรู้สึกว่าเจ็บปวดใจ เลือกผิดนะคะ สิ่งที่ทำได้คือนั่งคิด เก็บความรัก เก็บความรู้สึกที่มีอยู่ในใจไว้ลึกๆข้างในไม่ให้ใครเห็น ออกแนวแบบรักข้างเดียว แต่ก็รักกับคนอื่นเออ <laughs> มีไหมความสัมพันธ์แบบนี้ รักข้างเดียวแต่รักกับคนอื่นนะเอออ่ะมาดูกันซิว่าเขานะคะถามว่าเขาจะติดต่อสื่อสารไหมดูแล้วไม่นะคะ เพราะว่าเขาจะเก็บเขาคงทำได้แค่เก็บไว้ในใจลึกๆอ่ะเขาจะคราวนี้เรามาดูกันว่าเขาจะ take action อะไรต่อไปหรือว่าจะนิยามความสัมพันธ์นี้ระหว่างคุณกับเขาไว้ว่ายังไงบ้าง เขาก็จะยังทำงานในความสัมพันธ์นี้นะคะ ไม่ว่าจะความสัมพันธ์ที่เขาเป็นอยู่หรือความสัมพันธ์อยู่ในใจลึกๆกับคุณ คือมันมีอยู่สองสองมิติอะมิติภายนอกเนี่ยก็ทำงานอยู่ในความสัมพันธ์กับคนนั้นต่อไปนะคะ แต่ภายในใจเนี่ยก็พัฒนาความรู้สึกกับคุณไปเรื่อยๆ น่าสงสารนะ จริงๆเขาเป็นคนที่น่าสงสารนะคะ ดูสิ เออ เนี่ยจริงเห็นไหม เขามีสองด้าน คนคนนี้เป็นคนที่หลงตัวเอง แล้วก็ตอนนี้มองเห็นแล้วว่าการหลงตัวเองของเขาเนี่ยนำพามาสู่จุดที่ทำให้เขาเนี่ยตัดสินใจผิดนะคะ ภายนอกดูดีแต่ภายในมันเต็มไปด้วยความสับสนในตัวเอง ความสับสนในการที่เขาเลือก ตอนแรกเห็นไหม มั่นใจมั่นอกมั่นใจส่องกระจกทุกวันนะคะ ดูว่าตัวเองเนี่ยเลือกถูกต้องแล้วตัวเองทำดีแล้ว ไอ้คนที่อยู่ในกระจกนั้นคือดีที่สุดแล้ว แต่พอมาถึงณจุดนี้เนี่ยเริ่มสับสนกับการที่เลือกหรือการกระทำแล้วนะคะ ดูดิกระจกสองบานแตกต่างกันนะ ใบแรกกับใบที่สองนะคะ ก็ถามว่าเขานะคะจะทำอะไรในความสัมพันธ์ต่อไปไหม ก็คงทำได้ในใจนะคะ ได้แต่คิดได้แต่นึกได้แต่จินตนาการ แล้วก็จินตนาการไปว่าคุณเนี่ยอาจจะนะคะ ไปเจอคนอื่นแล้วแน่ๆเลยนะคะ คุณต้อง move on หันหลังไปให้เขาแล้ว เพราะพลังงานที่เขาไม่ชอบตั้งแต่แรกที่บอกคือ คุณเป็นคนโสด คุณเป็นคนดูดี คุณเป็นคนที่ไม่ยึดติดกับใคร ถ้าชอบก็คือชอบปักใจอยู่ตรงนั้น แต่ถ้าไม่ชอบคุณก็พร้อมที่จะเดินหันหลัง ก็เป็นอย่างนั้นจริงๆ กระต่ายว่าคุณก็ move on ไพ่ move on เดินออกมาสามใบแล้วนะคะ เพราะฉะนั้นกระต่ายว่าคุณ move on แน่นอนในความสัมพันธ์นี้ แต่ถามว่ายังติดอยู่ในใจไหม ก็อาจจะมีบ้างนะคะ ก็ไม่แปลกนะ มันเป็น process ของการ move on จริงๆ คือมันไม่ใช่หายขาดหรือตัดขาดได้เลยนะ มันไม่ใช่ปิดประตูแล้วเราจะลืมเขาได้สนิททันที แต่คุณกำลังทำ process ในการที่จะเดินไปข้างหน้าเพื่อที่จะ move on นะคะ แล้วก็ทิ้งความสัมพันธ์ทิ้งความรู้สึกนี้ไว้ข้างหลังนั่นเอง ก็เขาไม่เลือกนี่ถูกไหม ก็ในเมื่อเธอไม่เลือกเราเราจะไปอยู่ตรงนั้นเพื่อนะคะ เราก็มีโอกาสเรามีสิทธิ์ เรามีอะไรใหม่ ๆ ที่สามารถเลือกได้เช่นกัน ไม่ใช่แค่เขาคนเดียวที่เลือกได้นะอืมคุณสร้างบทเรียนให้เขานะกระต่ายว่านะอ่ะคราวนี้เรามาดูกันดีกว่านะคะว่า เขานะคะ จะแนวโน้มข้างหน้าเนี่ยเขาจะ move on จากคุณไหม หรือเขาจะเป็นอย่างนี้ตลอดไป แต่ณตอนนี้เนี่ยคือความรู้สึกของเขาที่มีกับคุณมันยังดำเนินต่อไปนะ อยู่ในใจเขาอะต่อให้เขาไม่ take action ไม่ทำอะไรก็ช่างนะคะ ดูซิว่าเขานะคะจะมีแนวโน้มในการ move on จากคุณได้ไหม เหมือนที่คุณทำไม่ค่ะ คนคนนี้เลือกที่จะไม่ move on จากคุณ เขาเลือกที่จะกอดจะเก็บความสัมพันธ์นี้เอาไว้ในใจลึกๆ คือเขาไม่ยอมไปข้างหน้ากับความสัมพันธ์ที่เขามีเนาะอืม แต่เขา การที่เขาเก็บไว้เนี่ย เพราะเขามี มีความหวังอย่างหนึ่งว่าทุกอย่างจะเปลี่ยนแปลงไปในทิศทางที่ดี ณ วันหนึ่งที่คุณกับเขาหรือเขาเนี่ยเปลี่ยนแปลงชีวิตไปในทิศทางที่มัน รู้จักใจตัวเองมากขึ้นน่ะ มีการเกิดใหม่ มีการได้จบอะไรเก่าๆแล้วไปเริ่มต้นใหม่ หรือการเปลี่ยนแปลงในใจของเขา การเปลี่ยนแปลงตัวตนของเขาเนี่ยดีขึ้นเนี่ย วันนั้นเขาอาจจะพร้อมที่จะมาเจอคุณอีกครั้งนะคะ เขาเลยเลือกที่จะเก็บความรักนี้เอาไว้ก่อน เหมือนถนอมเอาไว้อะไม่ได้ไม่ได้แบบ มันไม่เหมือนคุณอะคุณทิ้ง การที่คุณหันหลังให้คือหันหลังจริง ๆ ทั้งใจทั้งความรู้สึกแล้วก็ทั้งทางกาย แต่ของเขาเนี่ยเป็นการ ยุติเพื่อที่จะเก็บไว้เหมือนเก็บไข่อะ เคยเห็นไหมคะ คนที่เขาแบบอายุเริ่มเยอะใช่ไหม ดารานักร้องเขาจะเก็บไข่เอาไว้ คนคนนี้เก็บคุณเอาไว้อย่างนั้นแหละ แช่ฟรีซไปก่อนเผื่อใช้ในอนาคต แต่คุณไม่ได้ทำแบบนั้นคุณอะอะไรที่มันจะเริ่มเก่านะคะ คุณจะไม่เก็บ คุณจะทิ้งไป คุณจะไม่เก็บไปด้วย แต่เขาน่ะจะเก็บไปด้วย เขาเก็บคุณไว้เพื่อไปใช้ในอนาคต <laughs> เก็บไว้ใช้ในอนาคตฟังดูแปลกๆเนาะเออ แต่เขาทำอย่างนั้นจริงๆ เออเขาทำอย่างนั้นจริง ๆ นะคะ เนี่ย เพราะอะไรรู้ไหมคุณยังอยู่ในความสนใจเขาตลอดเวลา แล้วคุณอ่ะดู ดูเหมือนชีวิตของคุณอ่ะ มันน่าสนใจไปในทุกเรื่องเลย เขาก็เลยคาดหวังว่าในอนาคตข้างหน้า คุณก็คง คาดหวังว่าคุณอาจจะสนใจเขาในจุดหนึ่ง หรือเขาประสบความสำเร็จอะไรบางอย่างในชีวิตนะคะ ตอนนั้นแหละ คุณคงหันมามองเขา เหมือนเขากำลังปรับตัวปรับนิสัยนะคะ พัฒนาตนเองเพื่อให้อยู่ในจุดที่แบบว่าเขาสามารถที่จะเป็นคนพิเศษเหมือนที่คุณเป็นได้อะไรอย่างเงี้ยค่ะ เอออะ <laughs> ฟังดูดีนะ แต่ดูซิว่า ถามว่าเขาจะ move on จากคุณไหมไม่นะคะ แต่ว่ามันอาจจะมีหายเป็นช่วงที่หายไปเพื่อไปปรับเปลี่ยนตัวเอง ปรับเปลี่ยนบุคลิก ปรับเปลี่ยน mindset ปรับเปลี่ยนเป้าหมายในชีวิตอย่างนี้ก็ได้นะคะอ่ะขอดูแนวโน้มเล็กๆ ระหว่างคุณกับเขาสักสองใบนะคะ ขอดูแนวโน้มระหว่างคุณกับเขาสักสองใบ โอ้ my god ไม่ใครก็คนหนึ่งแหละจะแอบหนีไปแต่งงานก่อนมีลูกมีเต้ากันก่อนเด้อ อ่ะหรือไม่ก็นะคะ ถ้ามองในแง่ดีก็มีความเป็นไปได้ระหว่างคุณกับเขาเนี่ย อาจจะได้กลับมาปองดองกันอีกครั้งหนึ่งหรือ อย่างแย่ที่สุดนะ คุณกับเขาก็เป็นเพื่อนกัน เป็นเพื่อนสนิทกัน เพราะเหมือนเติบโตมาด้วยกันในเรื่องของจิตวิญญาณนะคะ เพราะว่ามันมีไพ่ของการ ปรองดองประนีประนอมเป็นการกลับมาในชีวิตของกันและกันอีกครั้งหนึ่งด้วย The Temperance นะคะ ไม่รู้หรอกว่าอีกนานแค่ไหน บางคนใช้เวลาถึง สิบ ปี บางคนใช้เวลาถึง สิบ เดือน กระต่ายก็เลยอาจจะไม่ได้อยากจะให้คุณยึดติดกับปลายทางตรงนี้สักนิดหนึ่ง เพราะเราก็อัพคลิปกันอยู่ สองสามวันอยู่แล้วนะคะ เพราะว่ามันก็จะมีการเปลี่ยนแปลงกันไปอยู่เรื่อยๆนะ เพราะฉะนั้นเนี่ยอะไรที่คุณทำได้นะวันนี้โฟกัสได้นะวันนี้ก็ทำไปก่อนนะคะ ไม่ต้องไปโฟกัสกับอนาคตมาก เขาบอกว่าคนที่มีความสุขกับปัจจุบันคือคนที่อยู่กับปัจจุบันได้ คนที่มีความทุกข์นะคะในอดีตคือคนที่ ไม่สามารถปลดปล่อยอดีตไปได้ คนที่ใช้ชีวิตอย่างกังวลคือคนที่วิตกกังวลกับอนาคตจนเกินไปทั้งที่มันยังไม่เกิดขึ้น เพราะฉะนั้นเนี่ยในวันนี้กระต่ายก็อยากจะให้ทุกคนนะคะ โฟกัสกับปัจจุบัน คุณทำอะไรแล้วบ้างวันนี้ตื่นเช้าขึ้นมาทำอะไรแล้วบ้าง อะไรที่ทำให้รู้สึกไม่สบายใจไม่พอใจ ไม่ต้องคิดมากไม่ต้องคิดเยอะ มันอาจจะไม่ได้เป็นแบบนี้ไปทั้งชีวิตนะคะ ทุกคนมีขึ้นขึ้นลงลงอืมเชื่อว่าทุกคนเป็นแบบนั้น ต่อให้ขึ้นลงมากน้อยแค่ไหน ไอตัวที่มันเป็นบัมเบอร์จะใหญ่จะเล็ก อันนี้แล้วแต่คน แต่ให้คุณนะคะ โฟกัสกับสิ่งที่คุณเป็นอยู่ณปัจจุบัน ถ้ามันไม่ดีคิดซิพรุ่งนี้จะทำยังไงให้มันดี แค่นั้นพอ ไม่ต้องไปตีกรอบระยะแบบสามปีสี่ปี เอาแค่เนี่ยสามวันสามวันให้ได้ก่อนนะว่าเออจะทำอะไรในชีวิตภายในสามวันนี้นะคะ แล้วก็จัดเก็บให้มันเป็นระเบียบโฟกัสกับมันแค่นั้นเองเนาะ ประมาณนี้ขอบคุณมากที่เข้ามารับชมแล้วเดี๋ยวเราเจอกันใหม่ในคลิปหน้า ใครอยากดูดวงส่วนตัวแอดไลน์กันเข้ามา ทักแชทกันมาก่อนนะคะ อย่าเพิ่งโอนตังนะสำหรับเอ่อลูกเพจคนเก่านะคะกระต่ายเกรงใจเกรงใจนะ ไม่ใช่อะไรนะ บางครั้งคุณโอนตังมาแล้วเนี่ยเราแบบโหจะหาจะหาคิวให้ตอนไหนก่อนนะคะ บางทีไม่ใช่ว่ามีคนดูดวงเยอะหรอกหมอดูไม่ว่าง <laughs> เพราะฉะนั้นเนี่ยถามคิวกันก่อนนะคะ ถ้าเกิดว่าได้ถ้าคุณรีบเงี้ยเออก็ค่อยโอน แต่ถ้ารีบจริงๆนะคะ ดูกับหมอดูท่านอื่นก่อนแนะนำว่าให้มีหมอดู สามสี่ คนนะคะสำรองเอาไว้เผื่อวันไหนเรารีบๆเราก็จะได้ดูคนนั้นได้ก่อนเลยอย่างนี้เนาะเพราะว่าบางทีรอหมอดูกระต่ายนะคะโอ้กระต่ายนี่ธุระเยอะนะ <laughs> ธุระในชีวิตเยอะ ก็อาจจะต้องไปทำธุระในชีวิตก่อน แต่ก็อยากมาดูดวงให้กับทุกคนนั่นแหละเนาะประมาณนี้นะคะ ไปกันแล้ว บ๊ายบาย